สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyFox ที วี นะครับผมซึ่งเออตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฝึกงานนะครับผมก็เอออาจจะมีแบบแวะๆแวบๆมาบ้างนะครับผมซึ่งตอนแรกเออไม่คิดว่าจะจะได้มาเล่นนะครับ <laughs> คิดไปคิดมาเอาเอาคอมมาด้วยดีกว่าสุดท้ายก็เออได้ทำอยู่ดีครับ YouTube ครับผมซึ่งเออตอนนี้ก็มีน้องคนนึงเนี่ย <laughs> เห็นพี่คลายเครียดนะครับผมเออเลยแนะนำเกมมานะครับผม Protein for Muscle นะครับผมเออ มาวิเคราะห์กันหน่อยนะผมเออโปรตีนโปรตีนเนี่ยผมอาจจะเป็นเออโปรตีนแบบอ่าเอาไว้ใช้สำหรับเพาะกล้ามครับ muscle นี่กล้ามเนื้อแน่นอนครับอาจจะเป็นเกมแนวแบบออกกำลังกายสนุกสนุกนะผมโอ้น่าสนใจมากเลยครับน้องขอบคุณมากนะครับโอ้เห็นพี่เครียดไงโอ้ฝึกงานเนาะครับมาดูหน่อยเนี่ยมันเป็นเกมยังไงมาดูนี่ทำไมเข้าเกมมาแล้วมันเงียบวะอะไรอะไรเนี่ยฮะน้อง น้องเอาเกมอะไรไม่พี่เล่นนี่ฮะ แน่นตูดทั้งสองคนเลยเกมน่ารักน่ารักไหน ไหนน้องบอกพี่ที น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงครับน้องไหนๆก็เออ เสียเสียเงินโหลดมาเล่นแล้วขอสักหน่อยนะน้องๆนะผม hardcore ครับเออคลิก hard ไปแล้วกัน เนี่ยอย่าโอ้โห กระตุก กระตุกยับยับ โอ้ย กระตุกอาการกระตุกนี่เกิดจากอะไร เดี๋ยวก็ โอ้ยไฟฉายไม่มีเลยครับไม่มีไฟฉายด้วยนะผมมีป่ะ เอ้ยมีนี่ว่ะกดคลิกขวาไฟฉายนึกว่ากดตัว F กดตั้งนาน มันเปิดไงเนี่ย เอาแล้วครับไม่รู้วิธีเปิดด้วย กระตุกขออภัยด้วยนะครับผมคอมกากครับผมเออก็ข้อกรหาข้อกรหาข้อเดิมครับ หยิบมาเลยครับผมโอ้ให้เก็บกี่อันเนี่ยยี่สิบอันครับ น้ำตานี่พลาก ไหลพลากพลากเลยครับอุ้ยมันกระตุกจังเลยปรับกราฟิกแป๊บนึงครับโอเคผมกลับมาแล้วนะผมโอ้ เมื่อกี้นี่กระตุกแบบไม่ไหวเลยครับเล่นไม่ได้เลยนะครับผมอืมอุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ โอ้ยอะไรวะ มาเสร็จก็โดนตุยเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ในบ้องในน้องบอกเป็นเกมน่ารักไงโอ้โห ไม่น้องหลอกพี่อย่างเงี้ยน้องโอ้ไม่ดีเลยออกมาเลยไอไอโปรตีนบ้าบอคอหอยพอกเนี่ยมันอยู่ไหนหมดเนี่ยฮะ ไม่มีเลยครับ หมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ อุ้ยทำไมมันกระตุกจังเลยเกมนี้อืมอุ้ย <laughs> มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว โอ้ โอ้ยตามตามมาตามมาติดๆอย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งกระตุก อ้าว ไม่มาเลยครับ โอ้ยทำไมมันแดงขนาดนั้นล่ะเอ้ย แล้วมันเปิด <laughs> ผมติดแล้วครับอย่าอย่าอ้อมมาอย่างนี้ไปไกลๆไปเลยนะ ไปยังครับโอ้ยอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวหัวนมหัวนมสีแดงมาแล้ว โอ้ my god ไม่เอาแล้ว ทำไมมันฮาอย่างเงี้ยครับ โอ้ยนี่มัน นี่มันเป็นเออประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเกม horror นะผมเปิดเปิดฉากมาได้อย่างลงตัวมากครับมาพร้อมกับเออ หนุ่มนักกล้ามหัวนมเรืองแสงนะครับอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงแปลกๆอะไรมันตึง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 ตั้งมาเมื่อกี้ พี่เจนเย็นนะพี่อุ๊ยมันเดินถูกระจกอะไรนะฮะ โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอไอโปรตีนเนี่ยอืมเนี่ยยิ่งเก็บโปรตีนเยอะ โอ้ยโอ้โอ้ มาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วอย่าอย่าโอ้ โอ้ยเฮ้ยมันทำไมทำไมกูติดล็อกเกอร์โอ้ย ชีวิตนี้โอ้ย ทำไมถึงทำร้ายกันแบบนี้ ทั้งไอ้นักกล้ามทั้งน้องที่แนะนำเกมนี้มาเลยนะฮะ จำไว้เลยนะเป็นไข้แล้วฉันต้องมาเล่นเกมอะไรเดี๋ยวเธอ เนี่ยอยู่ไหนหมดเลยครับมาโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ ยังจะตามมาอีกไปไกลๆโอ้ ดูมันโชว์กล้ามหนีมาโอ้ยเดินไม่ไหวแล้ว เออโดนตุ๋ยอีกแล้ว สนุกไหมครับ สนุกไหมครับผม โอ้ยเกมก็กระตุกส่วนไอ้นี่ก็ไล่กันจังเลย โอ้ยไม่ไม่มาเป็นคนเล่นไม่รู้หรอก ไปไหนหมดแล้วเนี่ยฮะ <laughs> ทำไมกูหลอนเสียงเดินเหลือเกินเนี่ยอย่ามาเดินใกล้ไปไกลๆไป อุ้ยอุ้ยนี่อีกอันหนึ่งมันอยู่เออมัน มันอยู่จุดเดิมตลอดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเห็นแสงไฟประหลาดครับอืมสงสัยจะเป็นกระสือ กระสือ อุ้ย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 แรงเรืองแสงมาแต่ไกลเลยอืม ฆาตกรตัวใหม่ Dead by Daylight ป่ะเนี่ยฮะ เนี่ยครับน่าน่าจะรอดแล้วมาห้องนี้ เอ้ยไปไกลๆจะมาทำไมเนี่ย ไปหาเออโปรตีนกินเองเนี่ยผมจะมาหาเราทำไมเรานี่ อันนี้โปรตีนเราหาเอง ครับปิดไฟดีกว่าครับเออจะเป็น <laughs> ปิดไฟก็หาของไม่เจออีก ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยครับ <laughs> ไม่ผมเบอไม่ผมมันดูดเสียงจัดแหละ แหนมันมันหมดเลยใช่ไหมฮะอย่าอย่ามีเลยครับ โอ้ย ฟ้าก็พา อุ๊ยนี่อีกอันหนึ่งงับ งับมีเออมีมีกล้ามนะครับตอนนี้ ด้วยพลังแห่งกล้ามเนื้อนะครับ เออมันไม่ไม่มีแล้วเนี่ย ปิดไฟกันนะครับผมเดี๋ยวออกไปแล้วชะแวบเจอกันพอดีไม่ดีเลยนะครับอุ้ยนี่อืมเป็นกระตากเลยเนี่ย เยี่ยมอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงเสียงเอ้ยโอ้โห ไปทางซ้ายมือเลยไปไกลๆนะไปไกลๆอย่ามายุ่งกับเอาโอ้โหมันเดินยกกล้ามมาแล้วนะนะ ด้วยความกระตุกแล้วเนี่ยโอ้ยใครใครมีงบต้นทุนส่งคอมมาให้ผมด้วย มันหนีไม่พ้นจริงๆนะเนี่ย อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบถ้าไม่ได้นี่กูกูกด กูจะกด exit ออกทันทีเลย ไหน ไปไหนหมดแล้วเนี่ยฮะ นะครับเก็บเหมือนเดิมครับยุยจุ๊บจุ๊บแข่งกับเวลา speedrun นะผมซึ่งเออ ถ้า speedrun ให้จบเกมนี่คงทำไม่ได้ถ้า speedrun ให้ตายไวนี่แป๊บเดียวนะครับวิ่งตามหานี่แป๊บเดียวจริงๆนะผม ไอ้ยานี่มันกินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงมาจากตรงไหนไม่รู้ ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะครับ ครับข้างหน้าตู้ล็อกเกอร์ก็มีอีกนะผมอืมไม่แสงสีฟ้าแสงสีแดงมัน ลุกลุกเล้าปลุกเล้าในร่างกายเหลือเกินนะผมอืม ไม่มารอบนี้ เฮ้ย แดงแดงเมื่อกี้คืออะไร แดงเมื่อกี้คืออะไร ไปไกลๆนะเว้ยโอ้จะมาขออุ้ยอุ้ยอุ้ย จะมาขออุ้ยอุ้ยมันวิ่งมาแล้วหรือเปล่าอุ้ยติดล็อกเกอร์ โอ้มันมันก็มืดซะเหลือเกินเนาะ แล้วฟ้านี่ก็ผ่าเหลือเกินไม่มีแล้ว <laughs> หนีมันอันนี้มันอันนี้มันไปไม่ได้เดี๋ยวติดอีกเดี๋ยวเกิดอาการเนอโดนโดนอัดอัดตูดคากำแพงอะไรแบบนี้ครับไม่ดีเลย ทำไมมันระแวงหลอนมันมีทุกทีเลยวะ หยิบมาเลยครับอุ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจตกใจยันโปรตีน เนี่ย หลอนแล้วครับตอนนี้ไหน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  <laughs> จะมาไหนหาอะไรล่ะเดี๋ยวมันก็มากันอุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงแดงมาแล้วแดงแดงมาแล้วอยู่ไหนอยู่ในห้องห้องอยู่ไหนจะแอบ แอบครับผมแอบ <laughs> เงยหน้าดูนิดนึงครับ อืมจะเดินมานะเว้ย เยี่ยมไปไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยไปไกลๆเลยนะเว้ยไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อย่ามา อย่ามาเลยแค่เออแค่อีกเก้าอันเองนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยนี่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 มีเยอะแยะเลยครับอืมกรึบอีกนิดเฮ้ยอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เฮ้ยรอบนี้มาดีเนี่ยผมทรงดีมากเลยรอบนี้อย่ามา อย่ามาทำให้ฉันร้อนนะเธอ ไปไหนหมดแล้วเนี่ย มาเร็วเหลือแค่เจ็ดอันเองปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วก็ชะเง้อมองดูนะผมโอ้ยตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกอุ้ยมาเป็น มาเป็นอัลบั้ม โอ้โหมัน ชัยชนะมันจะหนีไปไหนเนี่ยเนาะ หยิบดี หมดแล้วใช่ไหมห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ปิดไฟ ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียง ไม่มีแล้ว มีแอบด้วยโอ้จะแอบทำไมครับไม่รอดพ้นสายตาเออฮอกอายอย่างผมเลยครับผมช่วงนี้ติดซีรีส์มากเลยอุ้ยโอ้โหผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วนะผมหยิบฟรีด้วยสองอันนะผมโอ้เอาไปขายครับเนี่ยครับโปรตีนฟรีใครก็อยากได้ผมมันกระตุกยับยับเลยวะเนี่ยเฮ้ยเริ่มกูกูเริ่มชนะแล้วปากกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ อืม เออมันกระตุกแบบไม่นานอุ้ยโอ้ ว้าวว้าวมันมาแบบสองทิศทางแล้วกูจะหนีไปไหน โอ้ ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมโอ้โห แล้วใครเนี่ยโอ้โห คนไทยที่ไหนมันได้อันดับสองเนี่ยคุณคุณเก่งมากเลยครับโอ้โหสิบเก้าวิคุณเล่นได้ไงนะครับผมแสดงว่าเออเพราะคนคนนี้นี่น่าจะใจเกเรพอสมควรนะครับขอบคุณมากนะครับน้องเออน้อง น้อง Never Give Up ใช่ไหมเออนะครับเออคนขายไก่นะครับผม เกมน้องสนุกมากเลยครับผมโอ้โหพี่นี่ แทบจะเออน้ำตาน้ำตาเยิ้มเลยครับตอนนี้นี่ตาเริ่มใสปิ๊งเลยครับตอนอืมพี่หายเครียดทันทีเลยครับเล่นเกมเนี้ยขอบคุณมากเลยนะครับ เกมน้องสนุกมากเลยครับเนี่ยสนุกจริงๆครับอืมโอ้สนุกจัดเลยครับเนี่ยอืมเนี่ย